ไอ้ด่างบางมุด
ฮะ จระเข้ โอ้โหยตัวเบ้อเริ่มเลย ไปพ่อ รีบพายออกจากตรงนี้เถอะ เห็นคนเขาพูดถึงตั้งหลายคน เพิ่งเคยเห็นตัวจริงก็วันนี้แหละ
ในคลองบางมุดมีผู้พบเห็นจระเข้อยู่หลายครั้งแต่ต่างคนก็ต่างอยู่มนุษย์ก็ไม่ยุ่งกับจระเข้จระเข้ก็ไม่ยุ่งกับมนุษย์ จนวันหนึ่ง <laughs> น่ารักจังกินอิ่มแล้วนอนกันหมดเลยนะเดี๋ยวฉันไปขอพ่อก่อนจะได้ไปอยู่บ้านด้วยกันกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวพาพ่อมาดู ทางนี้จ้ะพ่อมันน่ารักมากเลย <laughs> พ่อจ๋าทำไมมันมีเลือดเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> โอ้ดูรอยนี่สินี่มันไอ้เขี้ยมนี่นะ ไปเข้าบ้านลูก <laughs>
วัวของฉันน่ะถูกลากลงไปกินในน้ำเหลือซากอยู่ครึ่งตัว
จระเข้ตัวนี้มันขึ้นมาหากินบนฝั่งเลยเหรออันตรายนะเนี่ยบอกต่อๆกันไปว่าอย่าเอาสัตว์ไปไว้ริมคลอง
จ้า
ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น จระเข้จระเข้มันจะงับขาฉันนี่ฉันเดินอยู่บนตลิ่งนะมันวิ่งเข้ามาแล้วมันก็อ้าปากใส่ดีนะฉันวิ่งหนีมาทันเนี่ย เฮ้ยพวกเราไปดูกัน มันอยู่ตรงท่าน้ำนะ มันหนีไปแล้วไอ้เขี้ยมตัวนี้มันจ้องจะกินคน วันนี้แดดร้อนมากเลย พี่พายไวหน่อยนะ ป้า ดูข้างหน้านั่นสิ เฮ้ย จระเข้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพายเร็วๆพายเร็วๆเลย ฮะ จระเข้โจมตีเรือเหรอ ใช่ ดีนะที่เรือไม่ล่ม มันเข้ามากระแทกเรือฉัน ดีนะที่พี่เขาพายหนีมาได้อะไม่งั้นถ้าเรือจมคงตายกันทั้งเรือ
เมื่อ 7-8 ปีก่อนมีจระเข้ยักษ์ออกอาละวาดกินคนที่แม่น้ำแสงแดด แล้วมันก็หายตัวไปยังไม่มีใครจับมันได้ ฉันว่ามันต้องเป็นตัวเดียวกันแน่เลย บอกให้คนระวังกันให้ดี
ได้
จ้า
เฮ้ย น้ำเย็นไหมเนี่ย เย็นสบายเลยพี่ มา เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย ช่วยด้วย โอ้ย ทิศอุดม ทิศอุดม โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยด้วยมาทางนี้หน่อย
ช่วยเคียบกัดทิศอุดม
มาทางนี้เร็ว พี่อิน พี่อิน
เห็นท่าจะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
ใช่ น่ากลัวมากเลย ข่าวจระเข้ยักษ์อาละวาดกินคนไป2 ศพ แพร่กระจายไปทั่วชุมพร และกระจายไปทั่วประเทศในเวลาต่อมา โดยชาวบ้านตั้งชื่อของมันว่าไอ้ด่าง เพราะหลังของมันมีรอยด่างขาวๆบริเวณคอ มีการตั้งค่าหัวไอ้ด่างสูงถึง 8,000 บาท ซึ่ง 8,000 บาทในสมัยนั้นสามารถซื้อทองได้หนักถึง 20 บาทเลยทีเดียว ทำให้หมอจระเข้และผู้อยากล่าเงินรางวัลหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศใช้ทั้งอาวุธปืน หอก เหยื่อล่อ และคาถาอาคม แต่ก็ไม่มีใครสามารถจับไอ้ด่างบางมุดได้ ชาวบ้านเคยรวมกำลังกันถึง 200 คน ใช้เรือเกือบ100 ลำ ใช้ไม้กระทุ้งลงไปใต้น้ำทุกระยะจนทั่วทั้งคลองแต่ก็ไม่เจอจระเข้แม้แต่ตัวเดียว คาดว่าจระเข้ได้หนีออกไปจากคลองจนหมดแล้ว ชาวบ้านจึงหยุดตามล่าไอ้ด่าง จนเช้าวันที่ 18 พฤศจิกายน ที่คลองเขาปีบ คลองเล็กๆที่เงียบสงบแยกออกมาจากคลองบางมุด โอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยไอ้ชวนเฮ้ยไปช่วยกันแล้ว นายชวนพิมานชาวบ้านในคลองเขาปีบถูกไอ้ด่างงาบลากลงใต้น้ำดำหายไปในแอ่งน้ำลึกซึ่งชาวบ้านเรียกว่าวังเป็นที่กบดานของมัน ส่งข่าวให้ญาติในชวนรู้ด่วนเลย สิบเอกห่วงพิมานและสิบเอกจำนงพิมานญาติของนายชวนได้รายงานผู้บังคับบัญชาขอลาและขออนุมัติติดตามล่าจระเข้ยักษ์โดยใช้อาวุธ ทั้งสองคนพร้อมเพื่อนทหารรวมกัน4 นายได้แกะรอยไล่ล่ามันมา2 วันเต็มจนกระทั่งตามไปถึงวังที่มันใช้กบดานอยู่
น่าจะเป็นแถวๆนี้
สิบเอกจำนงหย่อนระเบิด C3 ที่บรรจุในกระป๋องลงไปบริเวณนั้น
เฮ้ย นั่นไง มันหนีไปทางนั้น
ไอ้ด่างโดนระเบิดขว้างลงกลางหลังทำให้กระดูกสันหลังของมันหัก ทั้ง4 คนจึงช่วยกันล่ามมันไว้กับเรือ แล้วชาวบ้านก็มาช่วยกันลากมันขึ้นฝั่ง จากการวัดตั้งแต่หัวจรดหางพบว่าไอ้ด่างมีความยาวประมาณ9 ศอกหรือ 425 เซนติเมตร เมื่อผ่าท้องมันดูก็ต้องตกตะลึงเพราะภายในท้องมีกะโหลกมนุษย์อยู่2 หัวนอกจากนี้ยังมีกระสุนปืนรวมอยู่ด้วย ได้มีการขายซากของไอ้ด่างในราคา 7,000 บาทและมีคนซื้อต่อไปอีกในราคา 23,000 บาทและได้มีการเปิดให้ผู้คนเข้าชมคิดคนละ1 บาทคาดกันว่าสามารถหารายได้จากซากของไอ้ด่างนับแสนบาทเลยทีเดียว